ครั้งที่เรามาเจอกันนะคะ แต่ก็จะมีความรู้การเงินการลงทุนมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในแต่ละ generation นะคะ เพราะว่าจริงๆช่องนี้ให้ความรู้การเงินการลงทุนคนเข้ามาใหม่เนี่ยค่ะ อยากจะได้ความรู้สำหรับคนที่เริ่มต้นในการเรียนรู้เรื่องการลงทุนเอาวันนี้แต่ก็เลยเอาความรู้มาฝากนะคะสำหรับ แปด กลยุทธ์นะคะที่คนนิยมใช้มากที่สุดมาฟังกันเลยค่ะ กลยุทธ์แรกนะคะ เป็นกราฟิกแยกให้ดูแต่ละคนอายุแต่ละ generation แต่ละช่วงอายุนะคะ ใช้กลยุทธ์ในการลงทุนประเภทไหนแบบไหนบ้างนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือการซื้อและถือ อันนี้จะเป็นนักลงทุนที่ซื้อหุ้นหรือซื้อสินทรัพย์เก็บในระยะยาวนะคะ โดยไม่คำนึงถึงความผกผันของตลาดในระยะสั้น ก็คือมองเรื่องผลตอบแทนระยะยาวในอนาคตนะคะ แล้วก็แบบที่สองเป็นการลงทุนเพื่อการเติบโตนะคะ ลงทุนเป็นการลงทุนในบริษัทที่คาดว่าจะเติบโตในอัตราสูงกว่าค่าเฉลี่ย แม้ว่าราคาหุ้นของบริษัทเหล่านั้นจะสูงอยู่แล้วนะคะ ก็คาดหวังว่ามันจะสูงขึ้นอีกนะคะ แล้วก็แบบที่สามนะคะ เป็นการลงทุนในหุ้นที่เป็นเศษหุ้นหรือว่าสัดส่วนหุ้นนะคะถ้าเป็นหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะสามารถซื้อเศษหุ้นได้ เพราะว่าหุ้นราคาค่อนข้างสูงเนาะ บางทีอาจจะถ้าเราซื้อทั้งหมดหุ้นบางทีอาจจะเป็นการค่อยๆสะสมเนาะ คริปโตก็ทำได้ใช่ไหมคะ ซื้อครั้งละสิบเหรียญอะไรเงี้ย ตัวใหญ่บางทีก็ราคาหลายร้อยเหรียญหรือหลายพันเหรียญบางตัวก็เป็นหลายพันเหรียญหรือหมื่นเหรียญได้เลยเนาะ ที่สวิตมีราคาเป็นแสนฟรังเลยอย่างเงี้ย อาจจะซื้อเศษหุ้นนะคะ การซื้อหุ้นบางส่วนจากหุ้นนะ เป็นเศษหุ้นทั้งหมดเนี่ยช่วยให้นักลงทุนสามารถลงทุนในราคาหุ้นแพงในสัดส่วนที่ใช้เงินไม่เยอะนะคะ ค่อยๆเก็บสะสมในระยะยาวนะคะ แบบที่สี่ค่ะ คือการลงทุนระยะสั้นนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็นเทรดเดอร์นั่นแหละค่ะ เป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะ ซื้อขายสินทรัพย์อย่างรวดเร็ว โดยปกติจะใช้เวลาภายในวันหรือหนึ่งสัปดาห์ หรือไม่กี่สัปดาห์นะคะ เพื่อประโยชน์ในความเคลื่อนไหวของตลาดระยะสั้น เพื่อได้กำไร มันนี่เกมหรือส่วนต่างของราคาตอนที่ซื้อค่ะ แบบที่ห้านะคะ เป็นการซื้อตามดัชนีหุ้นทางตรงนะคะ มีหลายที่เหมือนกันนะคะ ที่เขานิยมก็จะเป็นลักษณะเหมือนวิธีการที่นักลงทุนซื้อและเป็นเจ้าของหุ้นรายตัวของดัชนีโดยตรงผ่านกองทุนรวมนะคะ หรือว่าเป็นกองทุนที่เรียกว่า อี ที เอฟ นะคะ ก็เป็นการซื้อเหมือนซื้อหุ้นเลยนะคะ โดยช่วยปรับแต่งได้มากขึ้น แล้วก็ปริมาณการซื้อช่วยลดภาษีได้ด้วยนะคะ ในหลายๆประเทศกองทุนรวมหรือกองทุน อี ที เอฟ นะคะ สามารถลดภาษีได้ด้วย แล้วรวมถึงการมองหากองทุนอื่นๆด้วยนะคะ ที่เป็นลักษณะซื้อกองทุนปุ๊บแล้วได้สินทรัพย์ในหลายๆตัว เพราะว่ากองทุน อี ที เอฟ ก็จะมีหุ้นในนั้นหลายตัวนะคะ หรือว่าบางทีเขาก็ซื้อเป็นกองทุนดัชนีแทน อย่างเช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ หนึ่งร้อย แบบที่หกนะคะ เป็นการซื้อหุ้นที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลงทุนบริษัทที่ปฏิบัติตามกฎจริยธรรม และสิ่งแวดล้อมและสังคมแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าเรียกง่ายๆเขาก็จะมีอยู่ในหุ้นกลุ่ม อี เอส จี นั่นเองค่ะ ต่อไปแบบที่เจ็ดนะคะ เป็นการลงทุนแบบใช้ Robot Advisor นะคะ ก็เป็นการใช้บอท เอ ไอ ในการเลือกหุ้นปรับพอร์ต หรือว่าการใช้บอทเทรดในการเก็งกำไรนั่นแหละค่ะ มีหลายวิธีอยู่เหมือนกัน บริการการลงทุนอัตโนมัติที่ใช้อัลกอริทึมในการจัดการ และเพิ่มประสิทธิภาพพอร์ตโฟลิโอของนักลงทุนโดยทั่วไปมีค่าธรรมเนียมต่ำนะคะ ก็เลยเป็นที่นิยม เยอะมากขึ้นในตอนนี้นะคะ และสุดท้ายค่ะ การลงทุนกลยุทธ์แบบที่ แปด นะคะ เป็นการลงทุนตามธีมการลงทุน ก็คือแต่ละปีก็จะมีกระแสในการลงทุนไม่เหมือนกันนะคะ กลยุทธ์นี้เน้นการลงทุนเกี่ยวกับบริษัทที่ตามเทรนด์หรือตามธีมเฉพาะ เช่น พลังงานสะอาดเนาะ clean energy หรือว่านวัตกรรมเทคโนโลยี หรือว่าลงทุนแบบคริปโตอะไรเงี้ย ก็คือเป็นธีมแต่ละปี บางทีก็เป็น เอ ไอ เป็น robot หรือบางปีก็จะเป็น cloud เป็น รถไฟฟ้าอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นการลงทุนตามธีม เนี่ยค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทั้ง แปด แบบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะมีอันแรกจะเป็น Gen Z นะคะ แล้วก็ Gen Millennium แล้วก็ Gen X แล้วก็ Gen Baby Boom นะคะ เปอร์เซ็นต์ของความสนใจถ้าเป็น Gen Z เนี่ยค่ะ เขาจะสนใจในการลงทุนโดยใช้วิธีที่ หนึ่ง กับที่ สอง มากที่สุดนะคะ ส่วนถ้าเป็น Gen Millennium นะคะ ก็จะ ใช้วิธีในการลงทุนจะเป็นลักษณะวิธีที่เหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง เหมือนกัน แต่ละ Gen ก็ดูได้เลยนะคะ ตามนี้สำหรับการที่เป็นกลยุทธ์ในการลงทุน หนึ่งถึงสี่ ประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็ด้านล่างนะคะ ห้าถึงแปด ก็จะแต่ละ generation ใช้ในการลงทุนต่างกันนะคะ ก็คือจริงการเลือกในการลงทุนก็เป้าหมายในการลงทุนของคนแต่ละช่วงอายุก็จะต่างกันใช่ไหมคะ กลยุทธ์ที่จะใช้ก็ต่างกันค่ะ แต่ว่าถ้าใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคน Gen Millennium ใช้เยอะที่สุดนะคะ ที่ใช้ตัว Robot Advisor ในการตัดสินใจในการเลือกในการลงทุนค่ะ แต่ละ generation เลือกการลงทุนไม่เหมือนกัน ก็ใช้กลยุทธ์ในการลงทุนไม่เหมือนกัน ก็โตมาต่างกันเนาะ ความรู้เป้าหมายในการลงทุนก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ใช้ในการลงทุนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ตามที่เตให้ดูตามนี้เลยค่ะ ข้อมูลวันนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ยุทธ์ในการลงทุน แต่ถ้าใครที่เป็นนักลงทุนมานานแล้วเนาะหลายปีเหมือนเต ก็อาจจะเคยลองใช้ทั้ง แปด กลยุทธ์นี้ มาแล้วก็ได้ค่ะ ถ้าคุณที่เข้ามาฟังได้ใช้กลยุทธ์ไหนบ้างแล้ว คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์คุยกันได้นะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกฝากกดหัวใจแล้วฝากกดติดตามช่อง Techini ไว้ด้วยนะคะ ถ้าดูจากช่องทางอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ แล้วมาติดตามกันว่าเตจะเอาความรู้การเงินการลงทุนในรูปแบบไหนมาฝากทุกคนอีก คอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ ส่วนใครถ้าอยากจะเรียนรู้สินทรัพย์ของโลกดิจิทัลที่ชื่อว่า คริปโตเคอเรนซีนะคะ แต่มีหนังสือค่ะคนธรรมดารวยได้ด้วย บิตคอยน์ และคริปโต เจ็ดขั้นตอนสู่ความมั่งคั่ง จะสอนคุณตั้งแต่คนที่เริ่มต้นจากศูนย์จนเป็นมือโปร สามารถใช้งานคริปโตเคอเรนซีได้ เพราะมีหนึ่งบทเกี่ยวกับ การเลือกเหรียญคริปโตเพื่อการลงทุน รวมถึงคุณสามารถเอาไปสร้างพอร์ตเกษียณ คุณสามารถเข้าใจคริปโตเคอเรนซีแบบเป็นมือโปร สามารถใช้งานได้ลงทุนได้เลยค่ะสำหรับเล่มนี้ ใครอยากจะเริ่มต้นเติบโตไปกับโลกดิจิทัล สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Techini นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษส่งฟรีทั่วไทยนะคะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ก็แอดไลน์ไปได้เลยนะคะ มีซื้อผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็อ่านเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ